สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับนะก็ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล แล้วก็หลงรักการ์ดนักฟุตบอลนะครับ และท่านใดอยากได้ของสะสมยินดีให้บริการนะครับอ่ะวันนี้เรามารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่ หลายท่านถามหาเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ในที่ Sergio Ramos นั่นเองนะครับ ในสีเสื้อของเปแอสเชนั่นเองฮะ ใบนี้คงไม่ต้องบอกนะว่าจะเป็นใบอะไรก็คือเป็นใบรันนะครับ 17/99 เนาะรามอสนะฮะ สมัยตอนอยู่เปแอสเชนะครับนะรามอสนะสำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้จะเป็นรุ่นของรุ่นท็อปนะ อีกหนึ่งใบนะครับนะของท็อปอีกหนึ่งใบนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ อันนี้การ์ดจะสวยๆหน่อยนะการ์ดจะค่อนข้างหนานะจะหนากว่ารุ่นที่แล้วนะครับนะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบนะสำหรับรามอสใบนี้นะครับเท่าที่ดูเนาะไม่ได้มีตำหนิใด ๆนะครับนะสมบูรณ์สวยดีเนาะ นะครับ อาจจะมีแบบเป็นพวกรอยนะเป็นรอย top load อะไรเงี้ยบ้างนะครับ เล็กน้อยเนาะนี่นะฮะ สำหรับ Sergio Ramos นั่นเองนะครับนะ ก็เห็นหลายท่านถามหานะครับนะ ว่ามีรามอสไหมนี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมันได้นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับนะผมก็จะหาการ์ดเนาะเอามาลง เรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพวกใบลานบ้างเนาะใบสีสวยๆหรือใบ insert อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงใบลายเซ็นนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไงก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ